สวัสดีครับนี่ก็เป็นฟักทอง ทองอำไพที่ผมเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะครับนี่รุ่น รุ่นแรก ส่วนเนื้อจะหนาๆหน่อยครับ ลูกนี้หนักสามโลครับผม เมื่อเช้าชั่งแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู นี่ครับ ก็ได้ เอาเมล็ดพันธุ์เข้าไปเพื่อจะต่อรุ่นสองครับนี่ ดูลักษณะครับ เนื้อจะหนามากเลยครับ ผมว่ามันเก็บเมล็ดพันธุ์ได้อยู่แต่ว่าต้องรอสัก เก็บสักเกือบสิบรุ่นนะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ดู นี่ครับถ่าย หนักสามกิโลครับนี่ เราจะมาชิมรสชาติกันครับเช้าได้เอาไป ทำแกงกะทิหมูแล้วนี่ครับเนื้อเนื้อหนาเลยครับนี่ หอมมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาดูเมล็ดพันธุ์ครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี่ต่างจากตอนที่เก็บ เก็บตอนแรกที่เก็บมาจากครั้งแรกเลยนะ อันนั้นเม็ดจะลีบครับนี่เม็ดจะเต็มเลยครับนี่ นี่เม็ดจะเต็มมากครับนี่ เม็ดจะสมบูรณ์ นี่รุ่นรุ่นแรกนะครับนี่ เมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆครับนี่รุ่นแรก รุ่นแรกมาเฉพาะนี่ก็จะเก็บ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นรุ่นต่อจาก ต่อจากที่เก็บล่าสุดครับนี่ ยังไม่ได้ถูกปลูก ตัวนี้ก็จะมาพูดเรื่องเมล็ดพันธุ์ สักวันอาจจะได้มีโอกาส ได้ทำ แล้วก็ ขายแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆเก็บเมล็ดพันธุ์เองเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ ให้แพงเพราะอาจจะขายให้ถูกๆนี่ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ